นะคะวันนี้ก็เป็นข้อสอบ GAT เหมือนเดิมค่ะนะคะแน่นอนเลยว่าออกชัวร์ไม่ออกเผาบ้านพี่เวียงนะคะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะน้องๆค่ะไปค่ะไปดูโจทย์กันนะคะ อันนี้เป็นข้อสอบตุลาปี 59 immigration คืออะไรคะเด็กๆการอพยพเข้าเนอะ migrate อพยพใช่ป่ะ im นี่อบเข้าหรืออบออก เข้าดีแก im แปลว่า into ใช่ป่ะลูก ถ้าเกิดเราจะอบออกต้องใช้อะไร อพยพออกใช้ ex ใช่ไหมแต่เขาจะย่อเป็น e immigrate e มาจาก ex ex แปลว่า out immigrate นะคะลูกนะโน้ตลงไป migrate แปลว่าอพยพ e แปลว่า ex ค่ะ e แปลว่า ex ค่ะ แปลว่า out นะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆคะเขาบอกว่าการอพยพเข้ามายังอเมริกาในช่วงไม่กี่ปีมานี้เนี่ยได้มีการ rebounded อย่างมีนัยสำคัญ significantly จากที่เคย drop เป็นไงคะ drop drop แปลว่าลดลงใช่ไหมคะ หรืออะไรนั่นเองคะ แปลว่าหยด แปลว่าหยด แปลว่าตก ลด อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะลูก ลดลงอย่างยังไงด้วยคะเด็กๆคะ sharp แปลว่าอะไรคะลูก อย่างเฉียบพลัน ปกติ sharp แปลว่าแหลมใช่ไหมนะคะ มันหมายถึงแบบลดลงอย่างเร็วอะนะคะ อย่างเฉียบพลันเลย หลังจากค่ะ following เหมือน after เลย เพราะ follow แปลว่าตามใช่ไหม หลังจากที่เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะคะ อะไรแปลว่าเศรษฐกิจถดถอยคะลูก recession นะมันเป็นยุคหนึ่งนะคะของอเมริกาที่เศรษฐกิจถดถอยเขาใช้ตัวใหญ่เป็น capitalize เลยเนาะ the Great Recession recession ก็เหมือน downturn เหมือน slump แปลว่าอะไรคะลูก economic slump economic downturn นะคะ down นี่ดีหรือไม่ดีคะ ไม่ดีดีลงขนาดนี้ใช่ slump ก็ไม่ดีเช่นกันเนาะ เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจตกต่ำนะคะ โอเค น้องว่าไฮไลท์คำว่า drop เป็น keyword ถูกปะเราพยายามจับให้ได้ว่า เฮ้ย keyword ของข้อนี้ในการไปช่วยเดาอะคำว่า rebound เนี่ย มันน่าจะตอบอันไหน ในเมื่อมันมี keyword อยู่ที่คำว่า drop การอพยพเข้ามันได้ rebound ขึ้นอย่างมากอย่างมีนัยสำคัญจากที่เคยลดลงไป แปลว่าจากที่เคยลดตอนนี้ต้องเป็นไงจะลดอีกได้ไหม ไม่ได้แล้วงั้นข้อ 4 ตัดทิ้งเลย เพราะ fall แปลว่าอะไรคะ ลดเหมือนกันถูกป่ะนะคะ ก็ต้องตอบเลยดีคะ swung มาจาก swing swung swung แปลว่าอะไรลูก แกว่ง swing swung swung แกว่ง ถ้าเกิดสวิงเนี่ย เขียนว่าเป็นนามหมายถึงชิงช้าก็ได้ใช่ไหมลูกไกวชิงช้า แกว่งชิงช้าเนอะนะคะ freeze froze frozen แปลว่าแช่แข็งใช่ไหมลูก น้องหาได้ยินบ่อยๆเนาะหนังเรื่อง Frozen let it go let it go นะคะแปลว่าแช่แข็ง freeze นะคะเป็นสำนวนแปลว่าหยุดก็ได้ใช่ปะเป็นสแลง freeze หยุดนะคะส่วน risen ก็มาจาก rise rose risen ใช่ไหมคะแปลว่าอะไรคะแปลว่าเพิ่มขึ้นค่ะ shrink shrank shrunk นี่เป็นไงคะหดค่ะ shrink shrank shrunk แปลว่าหดนะคะลูก shrink ถ้าเป็นคำนามหมายถึงอะไรคะเขาต้องไปพบ shrink อ่ะแกจิตแพทย์ก็ได้ค่ะนะคะเขาเรียนเพื่อที่จะกลายเป็น shrink นะคะเป็นสแลงเช่นกันนะภาษาพูดแปลว่าจิตแพทย์ได้น้องว่าถ้าเกิดลดลงไม่เอานะคะเพราะเขาบอกว่ามันเคย drop ไปแล้วใช่ปะนะ shrink ก็ต้องไม่ได้ไม่ใช่ shrunk ก็ต้องไม่ใช่ถูกไหมเพราะว่าหดลดประมาณเดียวกันผิดเหมือนกันตอบอะไรเลยคะเด็กๆจากที่เคยลดมันก็เป็นยังไงขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาตอบข้อ3เลยค่ะบ้าเหรออัตราการอพยพเข้ามันจะนะคะแกว่งไกวไม่ได้นะคะคำว่าสว่างเนี่ยมันจะใช้แค่ไกวชิงช้าจะไม่ใช้กับอัตราพวกนี้ถ้าใช้คำว่าขึ้นขึ้นลงลงผันผวนเราใช้คำว่า fluctuate ค่ะ F L U C flux คำนี้ต้องสะกดดีๆเนาะมี L นะคะ <laughs> flux นะคะ T U chu แล้วก็ A T E fluctuate ผันผวนค่ะลูกนะคะโอเคค่ะเด็กๆค่ะนะคะข้อนี้ตอบ 3 เพราะเราดูจาก keyword drop เลยโอเคไหมลูกสู้ๆทำได้ทุกคนแน่นอนกลับไปทวนได้เยอะนะอย่าลืมหา keyword ให้เจอตอบได้ชัวร์ค่ะ bye.